YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ เอาละครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรารวบรวมข้อมูลให้พวกคุณแล้วนะครับว่า path แต่ละ path นะครับแต่ละอันเนี่ยมันซ้ำอะไรกันได้บ้างนะครับอย่างเช่น Critical เนี่ยซ้ำได้กี่อันนะครับ Overload นะครับซ้ำได้กี่อันนะครับตัว Additional เนี่ยซ้ำได้กี่อันนะครับแล้วเส้นทางแต่ละอันที่เราจะไปเลือกมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและสิ่งที่ทุกคนควรรู้เนี่ยและห้ามพลาดเลยมีอะไรบ้างเนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ได้มาแนะแนวตัวละครนั้นๆว่าจะต้องไปสายไหนนะครับซึ่งคลิปต่อไปในคลิปที่ 3สำหรับสายนี้นั่นเองครับผมจะทำเป็น Excel ให้พวกคุณได้เลือกไว้นะครับว่าอะไรเหมาะกับอะไรบ้าง ถ้าตัวนี้ไป damage จะเป็นอะไร ถ้าตัวนี้ไป range path จะเป็นยังไง และถ้าตัวนี้ไป speed path จะเป็นยังไงครับ ซึ่งรอติดตามได้ใน EP 3 แต่ว่า EP นี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนครับว่าแต่ละอันอะไรมันซ้ำกันได้นั่นเองละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับแน่นอนครับก่อนที่เราจะไปพูดกันเนี่ยตัวพวกเนี้ยมันหาจากไหนและมันปั้นยังไงนั่นเองครับโดยการปั้นตัวละครเนี่ยนะครับให้เราเข้าใจก่อนละกันเนาะว่าการปั้นตัวละคร1ตัวนะครับมันใช้ลูกแก้วใหญ่ทั้งหมด 60 ลูกนะครับโดยประมาณนะ60 ลูกนะครับต่อมาครับลูกแก้วเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 130 ลูกนั่นเองครับโดยการปั้นตัวละครทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เลยทุกช่องเลยนะครับให้มันเป็น 100% นั่นเองครับโดยสิ่งที่พวกคุณจะถามหรือว่าเห็นผมในการเล่น live stream เนี่ยว่าพี่ครับทำไมมีฮอกของพี่ถึงเป็นเลเวลรุ้งครับเพราะว่ามีฮอกของผมเนี่ยทำการปลด path 100% เรียบร้อยครับอย่างที่คุณเห็นเลยพอปลดตรงนี้ปุ๊บตัวของผมจะเลเวลเป็นรุ้งนั่นเองครับโอเคนะฮะแค่นี้เลยเนาะต่อมานะครับไอ้เจ้าตัวลูกแก้วเนี่ยมันหาจากไหนได้บ้างนะแน่นอนครับมันอยู่ที่ challenge นั่นเองโดยด่านแรกเนี่ยนะครับมันจะให้เป็นสี2สีนะครับระดับ hard เนาะตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ Expert เนี่ยมันจะให้เป็นสี2สีเหมือนกันและคุณมีโอกาสลุ้นเป็นพวก trait reroll พวกอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันเนาะส่วนด่านอื่นๆเนี่ยมันก็ drop เหมือนกันแต่อาจจะ drop น้อยกว่าครับแต่สิ่งที่ได้มาตั้งแต่ด่าน2 3 4 ลงไปเนี่ยมันจะเป็นลูกแก้วดำครับโอเคไหมฮะ ซึ่งลูกแก้วดำเนี่ยมีนะครับในการกดก็คือสามารถเลือกสีอะไรก็ได้นะครับโอเคเนาะลูกแก้วใหญ่จะอยู่ในระดับ Expert ครับคุณสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยการลงเก็บลูกแก้วที่ไวที่สุดนะครับก็คืออันนี้ครับมันล็อกสีไปเลยแต่มันได้2สีซึ่งมันคุ้มกว่าโอเคไหมครับยิ่งถ้าคุณเล่นกับเพื่อนของคุณนะครับทั้งหมด4คนแล้วคุณเป็นที่1เนี่ยคุณจะได้คูณ2ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือวิธีการเล่นหรือว่าวิธีการหามานั่นเองเนาะสาย damage นะครับแน่นอนเลยสายฟรีจะลงมาด้านล่างถูกไหมครับก็คือยังไม่มีตัวละครซ้ำเนาะนะครับก็คือการปลดอันนี้คุณจะสามารถเลือกได้4อันเลยนะครับหรือว่า1ใน4เนาะก็คือจะเลือกเป็น Critical ก็ได้เลือกเป็น Marker ก็ได้เลือกเป็น Element Boost ก็ได้และเลือกเป็น Disruption ก็ได้นะครับตามนั้นเลยเนาะเลือกเป็น1ใน4อันนี้นะครับเลือกได้เนาะ ต่อมานะครับ การปลดตัวละครลงไปเอา path ต่างๆนานาหรือว่าไปเอา perk ต่างๆเนี่ยคุณจะต้องมีตัวละครซ้ำครับอย่างน้อย3ตัวนั่นเองครับโอเคไหมไปสุ่มหาซ้ำมาแล้วคุณก็มาปลดตรงนี้นั่นเองครับไม่ยากนะครับต่อมานะครับแต่ละสายแล้วไปยังไงบ้างอันนี้รู้แล้วว่ามี4อันใช่ไหมครับด้านล่างเนี่ยมี perk อะไรบ้างเรามาดูกันครับจะมีเป็น Critical ครับ Element Boost แล้วก็ Marker ครับ ต่อมานะครับเราขึ้นไปทางซ้ายหน่อยแล้วกันเนาะทางซ้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของElement Boost นะครับ Marker ครับแล้วก็ Disruption นั่นเองครับ ต่อมานะฮะในเรื่องของทางขวามือเนี่ย มันจะมี Critical ครับ ตัว Element Boost ครับแล้วก็ตัว Disruption ครับคุณสังเกตดีๆนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันซ้ำกันไม่เหมือนกันเลยครับถ้าให้พูดกันตามตรงเลยนะครับสาย Attack เนี่ยนะครับสิ่งที่มันซ้ำกันได้เลยนะครับจะเป็น Critical ซ้ำได้3อันนั่นเองครับ โอเคเนาะต่อมาครับ Marker นั้นจะซ้ำได้ทั้งหมด3อันครับ โอเคเนาะ Marker จะซ้ำได้ทั้งหมด3อันนะครับต่อมาครับตัว Element Boost เนี่ยจะซ้ำได้ถึง4อันเลยนั่นเองครับเพราะเราเปิดไปแล้วเป็นทั้งหมด4ช่องเนาะและต่อมาครับตัว Disruption จะซ้ำได้ทั้งหมด3อันครับ โอเคนะฮะนี่คือสิ่งที่มันซ้ำได้ใครที่บอกว่าซ้ำได้4อันณวันนี้นะครับเขาข้อมูลยังไม่พอนะครับหรือว่าเขามั่วขึ้นมานั่นเองแนะนำว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆและพอเรารู้แล้วเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนล่ะซึ่งคลิปหน้าผมจะมีคำตอบครับแต่ถ้าให้พูดเป็นแนวๆไว้ว่าสมมุตินะคุณอยากตีติด critical เยอะหรือว่าติดแบบติดบ่อยมากขึ้นให้คุณเลือกหมัด3ครับและไปลงอะไรก็ได้1อันครับเพราะเรารู้แล้วว่าหมัดมันซ้ำ3อันนี่ถูกไหมตามนั้นเลยนะครับต่อมานะครับตัว marker ครับเรารู้แล้วนี่มันซ้ำได้ทั้งหมด3อันใช่ไหมครับเราจะมีโอกาสติด mark ให้กับศัตรูนะครับโดน damage แรงขึ้น 30% เนาะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเพิ่มแค่โอกาสการติดนะครับมันไม่ได้เพิ่ม damage ที่ทำได้นะครับโอเคเนาะต่อมานะครับตัว Element Boost เนี่ยเพิ่มสูงสุดถึง 10% เลยอันเนี้ยเป็นอันเดียวเลยที่เพิ่มเรื่อง damage นั่นเองครับหรือว่าเพิ่มความแรงในการตีธาตุนั่นเองแรงขึ้นสูงสุดถึง 40% เลยเพราะว่ามันซ้ำกันได้4อันนั่นเองครับ ต่อมาเลยนะครับ ในเรื่องของ Disruption เนี่ย มันซ้ำได้แค่ 3 อันเท่านั้น การตีทะลุเลอร์หรือว่าการตีเจาะเกราะเนี่ยนะครับ มันจะสูงสุดถึง 60%เลย อันเนี้ยแล้วแต่เลยว่าคุณจะไปทิศทางไหนเนาะ เพราะว่าคอนเทนต์ในเกมนี้เนี่ยตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้น หมายความว่าในอนาคตเนี่ยคุณสามารถรี perk ได้ เพราะตัว dev มีการพูดมาแล้วว่า คุณสามารถรีตัว path เหล่านี้ได้เช่นกันเนาะ หมายความว่าสมมุตินะ คุณเลือกเป็นอุคิโอล่ามาแล้วอุนิโคล่าทุยอุคิโคล่าเฉย อุคิโอล่าของคุณเนี่ยเลือกเป็นสาย damage ไปแล้วนะครับ วันนี้ damage ไปแล้วมันไม่เก่งอะ ในด่านนี้มันไม่เก่ง แต่คุณมาเลือกเป็น range path อย่างเงี้ยมันเก่งกว่า เออ แต่ต่อมาครับ range path มันเริ่มไม่ได้ใช้แล้ว เราฟาร์มของครบไปแล้ว ต่อไปครับด่านต่อไปอุคิโอล่าใช้ speed ดีเฉย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เท่ากับว่ามันสามารถสลับขยับขยายไปได้นะครับ โอเคเนาะ นี่คือเรื่องของ damage ครับ ซึ่งระยะเนี่ยแน่นอนครับ สิ่งที่มันซ้ำกันได้นะครับ หรือว่าสายทางแต่ละอันเนี่ยจะไปยังไงบ้างครับ แน่นอนครับเหมือนเดิมเลย เรารู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันเลือกได้ 4 อันถูกไหมครับ ถูกไหม อันนี้ 4 อันเนาะ ก็คือมันจะมีเป็น Overload นะครับ Ricochet นะครับ Assassin แล้วก็ Search นั่นเองครับ ช่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า path speed กับ path ระยะเนี่ยคุณจะต้องรู้แล้วครับว่ามันเป็นสิ่งอันตรายอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือ Overlord เนี่ยมันซ้ำได้แค่ 2 อันครับ ถ้าคุณไม่เลือกตรงนี้ แล้วคุณไปเลือกตรงอื่น คุณจะไม่ได้ Overlord 10%นะครับ หรือว่าคุณจะไม่ได้ Overlord 2 อันนั่นเองครับ เตือนไว้นะครับ หมายความว่าคุณต้องรู้ครับว่าสายแต่ละอันมันมีอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับสายระยะนั่นเองครับ จะเป็นตัวของ Assassin ครับ Ricochet นะครับ แล้วก็ตัว Search นั่นเองครับ โอเคนะฮะ ต่อมานะครับ ตัวทางข้างบนนะครับ อันนี้เลยเนี่ย มันจะให้เป็นตัวของ Assassin ครับ Ricochet แล้วก็ Search นะครับ โอเคเนาะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ต่อมาครับทางขวามือนะครับ มันจะให้เป็น Assassin ครับ Ricochet นะครับ แล้วก็ Overlord นะครับ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่มันซ้ำกันได้ล่ะ มีอะไรกันบ้าง Search นะครับ จะซ้ำได้ 3 อันเท่านั้น โอเคนะครับ ก็คือ path แรกแล้วก็อีก 2 อัน โอเคเนาะ ทางไหนก็ได้ มันไม่ได้ RNG นะครับ มันไม่ได้สุ่มเนาะ อย่างที่ผมบอกไป แต่ละ path มันจะอยู่ในแต่ละอันนั่นเองครับ ต่อมาครับ Assassin นะครับ จะซ้ำได้ทั้งหมด 4 อันนั่นเองครับ โอเคเนาะ เลือกอันไหนก็ได้ ยังไงก็มีซ้ำเนาะ ถ้าคุณไม่เลือกอันแรก คุณจะมีแค่ 3 อันเท่านั้นสำหรับ Assassin ที่คุณจะเลือกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Ricochet นะครับ จะซ้ำได้เพียงแค่ 3 อันเท่านั้นนะครับ และ Overload ครับ จะซ้ำได้เพียงแค่ 2 อันเท่านั้น โอเคนะฮะ มีแค่นี้นะครับ นี่คือสายระยะนั่นเองเนาะ สาย speed เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็เหมือนกันกับสายระยะเลยครับ เพราะว่าตัว additional นะครับ อันนี้มันจะซ้ำได้แค่ 2 อันเท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณไม่เลือกช่องแรกเป็น additional อันต่อไปที่คุณเลือกคุณจะมีหมัดแค่อันเดียวหรือว่าคุณจะมีแค่ 10%เท่านั้น เรามาดูกันครับว่าเส้นทางมีอะไรบ้าง แน่นอนครับ สายฟรีอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ หรือว่าสายที่ไม่ได้อัพตัว 4 อันมีเลือกตรงนี้เลย ก็คือตัว additional ครับ dodge ครับ Employment ครับ และก็ Element Resist นั่นเองครับ โอเคไหมจะมีอยู่ทั้งหมด 4 อันในอันแรกที่เลือกนั่นเองครับ ต่อมาครับ ในสายระยะเนี่ย แต่ละช่องทางมีอะไรบ้างนั่นเองครับ จะมีเป็นโจมตีเร็วนะครับ หรือว่า additional นะครับ มีเป็น dodge นะครับ แล้วก็เป็น element resist นั่นเองครับ ในช่องนี้นะครับ ต่อมาครับ เราลงมาที่ข้างล่างกันหน่อยครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีเป็น dodge ครับ มีเป็น element resist นะครับ และก็เป็นemployment นะครับ ตรงนี้จะไม่มีหมัดแล้วนะครับ เท่ากับว่าหมัดจะมีแค่อันนี้อันเดียวกับอันแรกที่ให้เลือกนะครับ ต่อมาครับทางขวามือนะครับ มันจะมีเป็น dodge ครับ เป็น element resist ครับ แล้วก็เป็นตัว employment ครับ โอเคนะฮะ เรามาสรุปกันครับว่าสาย speed มีอะไรซ้ำกันได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นตัว additional เนี่ยซ้ำได้ 2 อันนะครับ dodge ซ้ำได้ 4 อันนะครับ ตัว employment ซ้ำได้ 3 อันนะครับ และตัว element resist จะซ้ำได้ 4 อันนั่นเองครับ โอเคนะฮะ ซึ่งหมายความว่าแต่ละ path เนี่ยซ้ำไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะต้องเลือกให้ดีนั่นเองครับ โอเคไหมเหมือนกันนะครับสาย damage เนี่ยถ้าคุณเลือกโล่เป็นอันแรกคุณจะได้หมัดแค่ 2 อันเท่านั้นอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ต้องเลือกให้ดี หมายความว่าคุณสามารถที่จะพลิกแพลงนะครับ perk แต่ละ perk ได้หรือว่าพลิกแพลงไอเดียของคุณได้ มันไม่มีผิดมีถูกนะครับในเรื่องนี้ผมพูดเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันอารมณ์ประมาณคุณต้องเป็นหัวแถวอะครับว่าถ้าคุณเจอ perk ที่ดี คนอื่นก็จะลอกตามกันนั่นเองครับแต่ถ้าคุณเจอ perk ที่ไม่ดีแน่นอนครับคุณก็ต้องรีทิ้งใหม่นั่นเองเนาะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับในสิ่งที่มันซ้ำเนาะผมก็อยากจะพูดไว้ว่า ในเรื่องของการซ้ำ4อันเนี้ยในอนาคตอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้ามันมีการ nerf buff หรือว่าเข้าใจได้ยากมากยิ่งขึ้นนะเนาะนะครับแต่ว่าการที่ทำได้ซ้ำ4อันเลย อย่างเช่นอันนี้ 4 อัน อันนี้ 4 อันอันนี้ 4 อันอันนี้ 4 อันนะครับ overload 4อันเนี่ย 20%ผมว่ามันตึงมากเลยนะ การทำ damage 50%ที่มันระเบิดออกมา ผมว่าอันเนี้ยโคตรตึงเลยนะครับจากตัวละครที่ตีเป็น line AOE Circle AOE นะครับหรือตีเดี่ยว มันสามารถระเบิดมอนทั้ง map ได้เลย หรือว่าระเบิดมอนมันไม่ใช่ทั้ง map เนาะมันระเบิดเฉพาะในระยะ unit ตัวนั้นเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยจะโกงมากกับตัวละครอย่างโกคูนั่นเองอย่างที่บอกไปนะโกคูจะโกงมากๆนะครับสายตัว Range Path นั่นเองนะครับหรือโกคูถ้าไม่เอาเป็น damage นะครับ speed path ก็ดีเช่นกัน คุณมาเลือกเป็นตีเบิล2ครับและเลือกเป็น employment ครับเพราะว่าโกคูตีเร็วอยู่แล้ว สามารถเก็บมอนแล้วเก็บตังค์ได้ด้วยเช่นกัน โอเคไหมตามนั้นนะครับ สามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปทางไหนนั่นเองเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัว skill tree นะครับ หรือว่า perk หรือว่า path ที่พวกคุณเล่นกันเนี่ย หรือว่าต้นไม้เนี่ยนะครับ มันสำคัญมากนะครับ ผมถึงจำเป็นที่จะต้องให้มันมีข้อมูลที่เป๊ะมาก ๆ ที่จะบอกทุกคนได้นั่นเองแล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยเราเจอกันแน่นอนสำหรับการพูดถึงตัวละครว่า path อะไรเหมาะสมกับตัวนี้ แล้วตัวนี้ล่ะ ถ้าไป damage จะเป็นยังไง ฟรีเลนไป damage จะเป็นยังไง ฟรีเลนไประยะจะเลือกอะไร และฟรีเลนไป speed จะเลือกอะไร อะไรจะเหมาะสมกับตัวนั้นๆนั่นเองครับ ผมจะทำไว้ให้แต่แน่นอนครับ ข้อมูลนั้นมันเยอะอาจจะต้องใช้เวลาในการทำอาจจะเจอกันในอัปเดตหน้าเลยนั่นเองครับสำหรับคลิป EP 3 เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้หรือว่าช่วงนี้ลองผิดลองถูกกันไปก่อนละกันนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่ตัดสินใจพวกคุณได้ว่าตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้อะไรเหมาะนั่นเองนะกันเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะกันนะ ว่าคลิปของผมเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ขอบคุณทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับที่รับชมนะครับ ยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ